ไม่หนีความผิด เพราะบางครั้งสิ่งที่คุณหนีมันอาจตามคุณทัน ปี 2564 กลางดึกที่ถนนเส้นเปลี่ยวแห่งหนึ่งในจังหวัดตราด ท่ามกลางสายฝนพรำ ชายคนหนึ่งขับรถกระบะด้วยความคึกคะนอง แสงไฟหน้ารถกระทบร่างคนเดินเท้าที่โผล่มาอย่างกระทันหัน เสียงโครมดังสนั่น กระจกหน้ารถสั่นสะเทือน ชายคนขับชะงักไปครู่หนึ่ง เขามองเห็นร่างที่แน่นนิ่งอยู่กลางถนน ท่ามกลางความมืดมิด เขารีบเหยียบคันเร่งหนีจากที่เกิดเหตุไปอย่างไร้ความรับผิดชอบ ปล่อยให้วิญญาณดวงนั้นต้องทนทุกข์ทรมานอยู่บนถนนเพียงลำพัง หลายสัปดาห์ผ่านไป ชายผู้นั้นยังคงใช้ชีวิตปกติ ราวกับไม่เคยมีอะไรเกิดขึ้น แต่ค่ำคืนหนึ่ง ขณะขับรถกลับบ้านบนถนนเส้นเดิม หัวใจของเขาก็เริ่มเต้นรัวอย่างผิดจังหวะ อากาศในรถหนาวเย็นลงอย่างกระทันหัน แม้จะเปิดแอร์ไว้ก็ตาม จากนั้นวิทยุที่เปิดคลอเบาๆ ก็เริ่มส่งเสียงซ่า คล้ายเสียงกรีดร้องแผ่วเบา ปนเสียงกระซิบที่ไม่เป็นภาษา บนถนนเบื้องหน้า แสงไฟรถจับภาพร่างเงาสีดำทะมึน ยืนนิ่งอยู่ มันไม่ใช่คน ชายคนขับเหงื่อแตกพลัก พยายามบังคับพวงมาลัยหักหลบ แต่ร่างนั้นกลับเคลื่อนที่เข้ามาหาด้วยความเร็วเกินจินตนาการ เสียงโครมสนั่นดังลั่นอีกครั้ง รถกระบะเสียหลัก พุ่งชนต้นไม้ริมทางอย่างแรง ร่างของเขากระแทกกับพวงมาลัยอย่างจัง ทุกอย่างดับมืดลง เช้าตรู่วันรุ่งขึ้น เจ้าหน้าที่กู้ภัย พบรถกระบะคันนั้น พลิกคว่ำพังยับเยิน และร่างไร้วิญญาณของชายคนขับ ติดอยู่ในซากรถ ไม่มีการชนกับสิ่งอื่นใด ไม่มีร่องรอยเบรก สิ่งเดียวที่พบคือรอยเลือดจางๆ บนกระจกหน้ารถ และความเงียบงันที่จับใจ ชาวบ้านเล่าว่า ถนนเส้นนี้มีอาถรรพ์ ใครที่ทำผิดและคิดจะหนีความรับผิดชอบ มักจะกลับมาจบชีวิตลงที่นี่เสมอ ราวกับมีบางสิ่งบางอย่าง คอยทวงคืนสิ่งที่ถูกพรากไป ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหน กฎแห่งกรรมก็ทำงานเสมอ และบางครั้งมันก็เร็วกว่าที่คุณคิด มองกระจกหลังให้ดี คุณแน่ใจนะ ว่าไม่มีใครตามคุณมา